Alors on
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่กับผมครับ Rofter Love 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 ครับวันนี้ครับผมมาปฏิบัติภารกิจช่วยชาตินะครับนี่คือการ กด Popcat นะครับ popcat นะครับเป็นที่ฮิตกันที่เขากดแข่งกันครับ ทำลายแบบเป็นสถิติโลกนะครับตอนนี้ไทยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เวลากดนะครับเนี่ยแมวก็จะอ้าปากอย่างนี้เลยนะครับ ผมมีภารกิจครับจับเวลา1นาทีกดได้กี่ครั้งผมจะมาเริ่มกันที่ 10,010 ครั้งและนับเป็น1นาทีว่าผมจะกดได้กี่ครั้งนะครับมาดูอันดับคะแนนของประเทศไทยกันก่อนเลยนะครับ นี่ ประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ที่48 ล้านนะครับ ตามมาติดๆเลยนะครับเป็นไต้หวันนะครับก็ เดี๋ยวเราจะต้องทิ้งห่างครับครองอันดับหนึ่งไปให้ได้นะครับ เมื่อคืนนะครับผมกดไว้ได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับว่า1นาทีจะกดได้กี่ครั้งนะครับเพื่อนๆครับเอาโทรศัพท์มากดกับพร้อมกับล้อเลยก็ได้นะครับ1นาทีครับก็กดมาพร้อมกันได้นะครับไทยแลนด์สู้ๆนะครับ ตอนนี้เราตั้งเวลาไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ1นาทีครับ ก็พร้อมที่จะกด popcat แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ กดเลย1นาที กดเลย นี่ เอาเว้ยมันสูง นี่ 15,500 เอ้ 18,000เอา นี่ เอ้ย เวลาหมดแล้วนะครับ1นาที1นาทีนะครับนี่ แล้วก็ได้แล้วก็กดไป 11,125 ครั้งนะครับ เป็นในเวลา1 นาทีเนี่ยเรากดไปได้ 1,115 ครั้งนะครับ เพื่อนๆกดได้เท่าไหร่ อย่าลืมแคปมาแล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ดูดิ เอ้ามันหาปากค้างแล้วเมื่อกี้มันอ้าปากค้างอยู่เลย มันหาปากค้างเลย Popcat นะครับเป็นเกมสนุกสนุกนะครับเล่นสนุกสนุกเล่นคลายเครียดก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปของผมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Rof Love Love นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับ Rof Love Love ครับ